เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ไม่ค่อยมีแรงเลย หมดแรงเลยพี่ไม่ค่อยมีแรง
ทำไมถึงหมดแรง
ไม่รู้ มันมันนอกๆไงไม่รู้
เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่ควันอย่างที่เคย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ข้าพร้อมแล้วพระองค์ท่านจะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ใครนะ
ตำรวจ
ไม่ได้เล่นเลยไม่เคย ไม่เคยเลย
ไอ้จิ๊บหาเรื่องเขาเดี๋ยวถีบ
ไม่มีพ่อรับประกันเลย บอกท่านผู้ชมกันเลย
ว่า
ยาบงยาบ้าไม่มีครับ
ไม่มี
เรามีกันแต่กัญชา
เรื่องลิเกเราไม่
ไม่ได้ทะลึ่ง
เสพยาเสพติด
ไม่ได้ทะลึ่งนะพี่มีกัญชาจริงๆนะ
ไม่มี
แม่
มีไง
ก็วันนี้ผมซื้อมาถวายพ่อแก่ด้วย วันนี้เราซื้อกัญชามาถวายพ่อแก่ครับแม่แม่ครับซื้อมา
อ๋อ เออมาเยอะไหมล่ะ
ซื้อมาสามโล
โอ้
โอ้
จริงๆ
ไอ้จิ๊บหายพ่อแกดูเป็นโลเลย
มึงซื้อมาสามโลนี่มึงถวายพวกแกหมดสามโลเลยเหรอ
ถวายไปสองเขียง
ที่เหลือ
ลิเกมั่งไปพลาดมั่งดูกันมั่วไปหมด
กูถึงว่าไม่นั่งหัวลอกกันลืม เพราะฉะนั้นแล้ว
เฮ้ยค่ะ
ไม่ใช่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวแม่แม่เขานึกว่าเป็นความจริง
เออ
เล่นมุกแล้วครับสนุกสนานไป
เล่นมุกเหรอ
มุกครับมุก
นะ พรเทพคณะพรเทพทุกอย่าง
อ่ะฮะ
เออไม่มีนะครับสิ่งเสพติดไม่มีครับ
ไม่มีใครเสพ
เออไม่มีใครเสพยาบ้ายามากัญชา
อ่ะฮะ
ยาอียาอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แม้แต่การพนันยังไม่ยอมให้เล่น
ให้เล่น
ครับครับทุกอย่างไม่มีเสพติดครับ
ครับผม
อ่าเรามีจำหน่ายนะครับ
เฮ้ย
โธ่เอ้ยนึกจะพูดดีสักคนหนึ่งพอกันไปหมดเลย
โอ้
ครับ รอเล่นนะครับถ้าหากว่าใครรู้ใครรู้เบาะแสนะครับนี่
จะ ครับผม
โทรมาที่เบอร์นี้เลยครับเนี่ย
เบอร์ครับพี่
แปดหนึ่งศูนย์
เบอร์มาที่เออโทรมาที่เบอร์พรเทพครับ
โทรมาแจ้งอีเราเราจะเอาตำรวจไปจับ
เราจะรวมตัวกันไปเลยครับ
ไปจับ
เอาไป
ไปซื้อกัน
เฮ้ย
ไปซื้อได้ยังไงเรา
เพราะฉะนั้น
ไปซื้อ
เล่นกันอย่างเงี้ยเล่นกันทุกวันเลยมุกเนี้ย
เออ
พอออกจากหน้าวัดไปตำรวจตั้งด่านทุกทีเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ตรวจใครอ่ะ
ตรวจกูนี่เนี่ยดูสภาพสิเนี่ยจะตรวจใครเนี่ย
มึงก็ทำซะเหมือนน่ะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ไอ้สุริยนต์กูให้มันตัดหัวยายตยา
อ่ะ
แต่มือมันไม่มีแรงจับมีดมือมันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วตัดแขนตะวันออกสองข้าง
ได้เลยพี่ค่ะ
เอา
จะมาเล่นกับพ่อแล้วลูก และยัง ยัง ยังไม่หยิบให้กูอีก
เอากูเป็นเจ้าเนี่ย
ก็หยิบให้หน่อยสิ
ครับพี่
ดีมากทำไงครับพี่ค่ะ
ตัดแขนมาสองข้าง
ได้เลยพี่ค่ะข้างหน้ามือพ่อ
ไม่นะเฮ้ยไอ้วอนไอ้วอนไอ้ไอ้ โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยเฮ้ย
ดีมาก
ทำไม
มึงยังไงเนี่ยมึงใจร้ายขนาด
ทำไมทำแบบนี้
เออ
ขาดไปแล้วเพื่อน
ไอ้สุริยนต์
ขาดไปแล้ว
กูบอกแล้วว่าอย่ามาเป็นทหารอยู่วัดดีๆมึงไม่ยังไม่เชื่อกู
ใครจะรู้ว่าเป็นอย่างนี้
ไอ้ใจร้ายไอ้ใจดำอย่างนี้เขาเรียกว่าบ้าอำนาจ
ใจร้าย
ผมว่าใครอะ
ไม่มีใครทำตามก็
อย่าไปด่าเขาสิอย่าไปด่าเขา
ทหารทุกคนเนี่ยจงรักภักดีเนี่ยทำศึกสงครามเนี่ยมันชนะเนี่ยเพราะใครเพราะไอ้สุริยนต์ใช่ไหม
เอา
มันถึงมีชัยชนะ
ก็มันใครคำสั่งกู
ไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้บ้าอำนาจไอ้ถ้ามึงแน่จริงมาตัดมือตัดอะไรกูก็ได้มาไอ้ไอ้ทิพาย
มากไปแล้วนะ ใครนะ มันดูถูกกูเพราะฉะนั้นไปตัดขาขวามัน
พระเจ้าค่ะ รับใส่เก้ามือหน้าบัว
เอาเลยสุริยนต์ ได้เลย
เพื่อนรักเธอ
ตัด
หมด
ดีมาก
แล้วพี่ค่ะ
เลย
ดีมาก
ก็ขาดเล
โอ้ยสุริยนต์กูไม่น่า
ย
เออแหวได้แล้วไอ้ชั่วตัดได้ก็ดังขาแขนทหารไอ้วอน
ใช่
อะไร
มึงมานี่แป๊บดิ
โอ้อะไรอีกล่ะพ่ออะไรอีก
เออ เมื่อกี้เนี่ยก็สั่งให้ตัดขาขวาไอ้ตัดนี่มันซ้าย
ท่านขาผิดแล้ว
ตัดขาผิดเหรอ
ใช่
เออ
โอ้งั้นไม่ต้องกลัวแล้วนาดรั่ว
เออ
อ้าวหมดเลยขาดหมดเลย
เป็นไงเจ้าค่ะดีไหมเจ้าค่ะ
ขาดหมดแล้ว
เว้นไอ้เลวไอ้ชั่ว ใจร้ายไอ้ไอ้บ้าอำนาจไอ้วอนบากูไปเย็บ
ยังไม่เข็ดอีกแล้วเนี่ย
เออ
เร็วๆพาไปเย็บตีขาดหมดเลยสองข้างเลย
โอ้ย
แต่พระองค์ท่านทำแบบนี้ มือเขาก็ไม่ดีอยู่แล้ว นี่ขาขาดสองข้างเขาจะทำยังไง ก็จะไปหากินอะไรได้ ทำไมพระองค์ทำแบบนี้
ค่อยๆหมอค่อยๆ
เพื่อนรักเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยหมอกำลังเย็บ
โอ้อดทนหน่อยนะเพื่อน
เตรียมตัวได้เลย
โอ้ โอ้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 
หมดแล้ว
โอ
แขนจะขาดหมด้แล้ว
ยเข็มเล็กๆอยู่วะหมอ
เดี๋ยวพอแก้แค้นไอ้สองคนนั้นเสร็จ คิวต่อไปจะเป็นมึงอีเลตยา
อย่านะพระองค์ท่านเราเป็นผู้หญิงอย่าไปทำอะไรเธอเลย
พ่อมึงทำรอยแผลแค้นของกูไว้วันนี้แหละกูจะกรีดหน้ามึงให้เละเลย
โอ้
โอ้
พระองค์ท่านเพื่อน
ยโอ้ยพอแล้วพอ
โอ้หมดแล้ว
ช่างมันเลยเย็บไม่หมดไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ย
โอ้เพื่อนรักเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ขาขาดหมดเลยสองข้างเลย
โอ้ ย
เย็บรวมกันไปเลยขามันอะ
ไอ้ที่ผายหมอรวบรวบแล้วพันไม่ได้เย็บเลย
หมดเลยด้วยหมดเลย
เออ
ก็บอกแล้วว่าอย่าด่าเขา
ไอ้สัตว์กูให้พาไปโรงพยาบาลโน่น
ไปโรงพยาบาลปทุม
โอ้ยชิบหายครับ
มันพาไปไหน
โรงพยาบาลฆ่าสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์ เวนไอ้เลวไอ้ชั่ว
เอายัง ยังด่ากูอีกเหรอ
อย่าไปด่ามันไง
ทหารของมึงแท้ๆมึงยังสั่งตัดโน่นตัดนี่ไอ้บาอำนาจชนะทุกครั้งก็ได้มันทุกคราวที่ชนะมันถ้ามึงแน่จริงถ้ามึงเลวจริงมันเด้
ทำไม
มามาตัดกระเจียวกูนี่
ทหารไต่กระเจียวมัน
จะไปถามเขาสิ
กูล้อเล่น
เอาไงพี่ค่ะ
กูเหลือน้อยแล้ว
ถ้าตัดก็คงจะหาไม่เจอหรอกวะเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหดหมดแล้ว ใจใจหดหมดแล้วกลัว
ตกใจตกใจ
เออ
นี่ถามกันจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าขาด้วนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีแม่มาให้รางวัลเนี่ยจะไปเอาได้ไหมเนี่ย
เออ
ไม่จะไปเอายังไงแล้วขาขาดจะลงไป
เออ
พระองค์ก็ถามไม่คิด
ยังไง
แล้วเมื่อกี้เห็นคุณพี่น่ะคุณพี่คลองสิบเอ็ดอ่ะคุณพี่นัทคุณพี่นัทน่ะนั่งอยู่น่ะเขาน่ะเขาลุกแล้วน่ะเขาลุกมาแล้ว
เลย เขาลุกไปเยี่ยว
เฮ้ยพี่เขาลุกมาเยี่ยมความตังมาด้วย
อ๋อกำตังมาด้วย
พี่ไม่ต้องมาให้หรอกครับพี่สงสารพี่เดินมาก็เมื่อยเปล่าๆมันลงไปเอาไม่ได้หรอกพี่ไม่ต้องมาหรอก เฮ้ยเขาเอามาให้มึงจะไปได้เหรอ
เจ้าแก่ดาวเรืองก็มาให้รางวัลนะแกจะทำไงก็ไปไม่ได้หรอกเพื่อน
เออ
รับรางวัลด้วยครับ
เออ
ไปไม่ได้
คุณคุณพี่ไปนั่งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวฉันได้ฉันจะไม่เอาได้ฉันเดินได้
เฮ้ยแล้วแขนไม่มีจะรับยังไงล่ะเฮ้ย
นี่
ไม่เป็นไรแล้วก็ปากข้ามาได้
นั่นดู
มานะ
พอโยนเขาเรียกพ่อเนี่ย
เอ อกูทำไงวะเดี๋ยวต้องเสี่ยง
แม่
ไปไม่ได้ เออ
เฮ้ย
เพื่อนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยายยายเฮ้ย
นี่
ใจหายหมดแล้ว
พี่ไม่ต้องเดินไปครับมาจากพิยาใหม่หนองโคจะไกลแล้วให้มันขยับมาเอง
โอ้โหดูดู
เอาแล้วทางโน้นเขาเรียกไม่เอาใช่ไหม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ารับรางวัลด้วยครับพ่อ
เดี๋ยวค่อยให้เอา
ขอบพระคุณนะครับ
น่าจะให้เดินไปฝั่งโน้นก่อน
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
อะไร
ไม่ได้ถ้าเขาให้ไปเขารอนะจะเอาไม่เอา
เออ
ขอบคุณนะที่มีรางวัลน้ำใจให้พรประโยชน์นะ
ครับ
ถ้าใครให้เขาห้าร้อยจะให้ขึ้นทอดผ้านะครับ
ใครเป็นปัด เฮ้ยมึงถามเขาเขาเรียกทุกตัวปะวะ
ขอบพระคุณเจ้าแก่ดาวเรืองนะครับ
เฮ้ย นั่นดูโอ้โห
มองกูไปมั่งเด้ กูแสบตูดกู
ถึงแล้วอีกหน่อยเดียว
เออ
นั่นจะถึงแล้ว
ขอบคุณเขาเลย
นี่ สุดยอด
เฮ้ยไปทุกตัวทุกตัว
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทุกคน
พี่
ทุกคนเลยทุกคนเลย
ไม่เอาก็แล้วแต่
อ่ะเขาให้ทุกคนไม่เอาผมเอานะ
ขอบคุณพี่สาว
เก๋ครับพี่เก๋รางวัล
ขอบคุณ
น่าเด็กร้องเลย
ขอบคุณพ่อแก่มานัดนะครับ
เขากลัวแกน่ะ
ครับ
เนยแม่ชูบอกให้กระโดดลงไปข้างล่างให้พันหนึ่งเลย
อ๋อ ปาชู
แม่ชู
กูลงไม่ได้ลงกูคอหักอัมพาตแดกแน่ ประคองกูไปดิ
เพื่อน โอ้มาดีแล้วแล้วมันมาไม่ไหวแล้วตูดถลอกปอกเปิกมา
เอาไงพ่อผมอุ้มไปเลยนะ
นี่คุณแม่สาลิโขมาเนี่ย
ไหนล่ะลุกยัง
เขานั่งรออยู่มึงก็ขยับกระเดกมาทางนี้ดิ
อ่านไป
เรียกเป็นเด็กเลยกระเด็ก ทัดทัดทัด
เพื่อนเอ
เออถัก
้ย
เออ ไหนวะ
มึงก็อุ้มมันมาหน่อยที่สงสารมันนะ
อะไร
โอ้เบื่อจังเลย
เออช่วยอุ้มมาหน่อยเอาดูไอเวนหิ้ว หมดแล้ว
ไอ้วอน กูคนนะไม่ใช่กบ
ทำไมล่ะ
เอ้ยกูปวดโว้ยเออ เหี้ย
อ้าวอ้าว
มือกระแปขากระเบื้อง
อ้าวนี่มาแล้วเนี่ย ลงมา
ขอบคุณนะครับ
จะเอาไม่เอาขอให้มึงกระเถิบมาเอง
อย่าเลยอย่าเลยอย่าอย่าเอ้ยโอ้เวรกู โอ้ใจหายมาแล้วกูว่า
ตายแม่งตาย
ขอบคุณนะทางคณะเจ้าภาพนะพรุ่งนี้ขอเล่นเรื่องนี้อีกนะครับ
ขอขอบคุณนะครับพี่สาวภานะครับ
อะไร โอ้โหทุกที
โอ้ เบาๆโอ้โห
นั่นเลย
มาอีกแล้วไป ลงมามึงอะ
เขาเรียกเปล่า พ่อพ่อ
เฮ้ยมือไม่มีเฮ้ย
แม่นะครับ
พยนต์
เอาไม่เอา
เขาเรียกผมด้วยเปล่า
ไม่รู้แล้วใครไม่เอาก็แล้วแต่ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้วกูตาย
ขอบคุณครับผม ขอบ
เป้แล้วรางวัลนะลูก
ไป อุ้มมันไปที่เดิม
วอนโอม เดี๋ยวกูให้เลย
อ่า
แกพูดแล้วนะเอามาก่อนเลยดีกว่าห้าสิบ
ขอเทพให้
อ่ะมึงไม่ให้มันเองอ่ะ
กูได้น้อยก็เทพ
เอา
เอาไง ยกขึ้นไปเหมือนเดิม
เขาพูดแล้วก็ให้ไม่ต้องกลัวแล้วลูกยกมาเถอะอย่าให้มาอย่าให้ตัดมาเองเลย หมดแล้ว
ไปหนึ่งสองสามไป
มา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 
ฮะทางนู้นเรียกอีกแล้วเหรอ
กูไม่ไหวแล้ว ไป
เพราะฉะนั้น
เออ
พวกมึงไม่มีความหมายกูอีกไปยังมีชีวิตอยู่เลยตายซะเถิด
เอาเฮ้ ขอเดชะทรงพระได้โปรดบัดนี้กองทัพของสิงห์กำลนตีเมืองหน้าด่านอีกแล้วเพียข้า
เฮ้ย กองทัพมาแล้ว
เดี๋ยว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 กองทัพมาพ่อ พ่อเฮ้ย
พ่อเขาเรียกมึงอะ
นี่ดู เขาเรียกมึงเนี่ย
เอาเอางี้แล้วกันผมเสียสละพ่อไม่เอาผมเอาเอง
เฮ้ย
เอา เหวี่ยงลงมาเลย
ขอกราบขอบคุณนะครับ
มึงลากมาถ้าอุ้มไม่ไหวก็ลากมางี้ เอาเอางี้กูรู้ ว่ามึงอุ้มไม่ไหวมาเดี๋ยวกูช่วยลาก ลากไปทางนู้น ควักเงิน เอาไปลากไปลากไป เออ นี่มึงก็ทำพ่อเขาแก่แล้วมึงลากเขาไปไงนี่
เฮ้ยควรดูนี่หมดแล้ว หมดแล้วทำไมมึงทำกันอย่างนั้น
ทีหน้า ทีหน้าทีหลังมึงไม่ต้องช่วยเหลือกูเลย ไอ้สัตว์
ก็เป็นห่วงกลัวจะไม่ได้
โอ้โห
เออ
หมดเลยเพื่อนกว่าจะได้หมดแล้วตูดเติร์ตลอกปอกเปิก ขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย
เขาบอกให้โดดลงไปข้างล่าง
เพื่อนเอ้
เฮ้ย
ย
ไม่ไหวไม่ไหวกูโดดไม่ได้คอหัก เดี๋ยวรอ
ขอบพระคุณนะครับ
ยังรีบ
ขอบคุณ แม่แดงนะครับโอ้ย
อ้าว
วอน
ขอบคุณแม่แป๊ดนะครับ
เดี๋ยวให้ห้าสิบ
อ้าว เมื่อกี้ยังร้อยอยู่เลย
กูนึกกันได้ ไปไปเดี๋ยวให้ร้อยให้ร้อย
ลากมาอย่างกูอะ
ไอ้กู มึงไม่ต้องมาช่วยกูเลยนะ ไอ้จิ๊บหาตูดกูแสบมัน
อุ้มมาแล้วแล้ว
พรุ่งนี้ปลาลืนแล้วก็ปลาเรื่องนะ
ทำไม
เรื่องนี้ติดเลยสามคืน สามคืนรวดเลย
กูลาออก กูลาเออ
ไป
โอ้เพื่อนเอ้ยดูสิ
กองทัพมา สนธยา ไอ้สิงห์คำรณยกกองทัพมาไปช่วยหน่อยยกกองทัพไปช่วยกูที ออกแล้วมึงก็ช่วยกูไม่ได้เหรอ
ข้าผมช่วยได้เป็นทหารแล้วให้คนอื่นเถิดพะยะค่ะ
ไม่ช่วยกูกูก็ไม่ง้อ สุริยนต์ ทหารมันยกกองทัพมาช่วยกูหน่อย
พระองค์ท่าน มือหมุนฉันขาดสองข้าง จะช่วยอะไรพระองค์ได้หรือพระเจ้าค่ะ
กูไปไม่ได้ขากูด้วย ที่ผายจ้องมาที่กู
นี่ต้องให้ได้อย่างนี้ทหารมีเรื่องทิ้งกูเลย ไม่มีใครช่วยกูกูก็ไม่งอ เยตยา มึงเดินเข้ามาในคุกก่อน ขังตัวเองไว้
ใจร้ายใจดำที่สุดเลย ให้เดินเข้าไปในคุกเอง
กุญ กุญแจแขวนอยู่หน้าคุกอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกมึงไม่ช่วยกูแน่ใช่ไหม
พระองค์ท่านไม่ผมฉันช่วยไม่ได้จริงๆ
ไม่ช่วยกูก็ไม่งอกูจะกี้ทักกองทัพไปคนเดียวการครั้งนี้กูจะเป็นจะตายพวกมึงก็ไม่ต้องมาสนใจ
พระองค์ท่าน